พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวล ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ ทนายความวิถีพุทธ และเนติบัณฑิตไทยครับ วันนี้นะครับจะให้ความรู้เกี่ยวกับนะครับ การยื่นคำร้องขอเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการครับ เราจะเห็นว่านะครับผมเมื่อเราไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนนะครับผมว่ามีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้น แล้วทราบผู้กระทำความผิดนะครับผมแล้ว ตำรวจมีการจับผู้กระทำความผิดตามกฎหมายอาญาและวิธีพิจารณาความอาญาได้นะครับผม นะครับผมแล้วทำการสอบสวนยื่นฟ้องต่อยื่นสำนวนให้พนักงานอัยการและพนักงานอัยการยื่นฟ้องต่อศาลนะครับผม ในชั้นของ ในศาลท่านนะครับผมก็จะสั่งนะครับผม ก็จะสั่งไต่สวนมูลฟ้องนะครับผมในกรณีที่ราษฎรเป็นโจทก์หรือว่า กำหนดนะครับผม ถ้าเป็นอัยการนะครับผมยื่นฟ้องนะครับผมโดยหลักแล้วศาลท่านจะไม่ไต่สวนมูลฟ้องนะครับผมเพื่อเพื่อเพราะว่าผ่านการกลั่นกรองจากพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการมาแล้วนะครับผม แต่สิ่งที่เราประสงค์ก็คือเราประสงค์จะยื่นคำร้อง ขอเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการนะครับเพื่อเราต้องทราบว่า การที่เราได้รับความเสียหายจากการที่ผู้ร้ายหรือผู้กระทำความผิดอาญาทำให้เราต้องเสียหายนะครับผม เราอยากทราบว่าสำนวนนั้นเป็นอย่างไรนะครับผมเราสามารถทำได้นะครับผมในการยื่นคำร้องขอร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการนะครับ ตามมาตราสามสิบนะครับแห่งประมวลวิธีพิจารณาความอาญากะวางหลักไว้ดังนี้นะครับคดีอาญาใดซึ่งพนักงานอัยการยื่นฟ้องต่อศาลนะครับ แล้วนะครับผม ผู้เสียหายจะยื่นคำร้องขอร่วมเป็นโจทก์กับ ระยะเวลาใดระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นต้น นั้น ก็ได้นะครับผมสิ่งเหล่านี้นะครับผมเป็นสิ่งที่เป็นความผิดอาญาทั้งส่วนตัวและแผ่นดินนะครับผมกรณีที่อัยการยื่นฟ้องแล้วนะครับผม เราสามารถยื่นคำร้องขอร่วมเป็นโจทก์กับ พนักงานอัยการนะครับผม โดย โดยการร่วมฟังการ การสืบพยานในศาลนะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์ของ ผู้เสียหายนะครับผมเพื่อให้จำเลยได้รับโทษอย่างสาสมที่ได้กระทำความผิดแก่ผู้เสียหายนะครับผมต้องตามที่กฎหมายบัญญัติด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยขอกล่าวกับท่านว่าหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วยากจนทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ